สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นุชจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมบอนไซสวยๆนะคะ สวยมากเลย อ่า อันนี้ชื่อร้านนะคะ บอนไซเขื่อนเขานะคะ โดยคุณออฟนะคะ เป็นเจ้าของร้าน วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ อ่า บอนไซมีแบบไหนบ้างคะ
เอาจากด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ผมจะมีอันแรกคือดูนี้กันนะครับมะขามครับ
อ่า มาค่ะ
มะขามนี่จะเป็นมะขามพอเมล็ดนะครับ
ค่ะ
คืออายุอ่ะก็จริงๆก็ร่วมหลักสองปีบวกๆแล้วครับ
ค่ะ
คือตัวเนี้ยถ้าเกิดใครต้องการมะขามไปเป็นวัตถุดิบไปไปทำหรือเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ผมบิดไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ชุดนี้ผมจะอยู่เนี่ยประมาณคร่าวๆครับ
ค่ะ
ชุดนี้ผมจะอยู่ที่ร้อยกระถางละร้อยห้าสิบครับ
กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ครับผม
ค่าจะส่งยังไงคะ
ถ้าจะส่งก็คือแบบนี้ก็จะประมาณหกสิบบาทได้ครับ แต่ว่าก็ต้องดูจำนวนต้น ถ้าเกิดมาเหมามาเหมาส่งก็ก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูเดี๋ยวต้องทักมาคุยเรื่องจำนวนดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
จะเริ่มต้นที่หกสิบครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ
ครับผม
ค่ะ ถ้ารับหลายต้นก็เดี๋ยวคุยกันได้นะคะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวนุชจะขึ้นเบอร์โทร อ่า คุณออฟไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ อ่า ต้นไหนกระถางไหนนะคะ สามารถ อ่า โทรหาน้องนะคะ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะขึ้น อ่า เบอร์โทรไว้ให้นะคะ
มาดูนี้ครับ อันนี้จะเป็นอันโพเจ็ดสีนะครับ
ค่ะ โพเจ็ดสีค่ะ
โพเจ็ดสีตัวเนี้ยเป็น อันนี้ก็อายุก็ร่วมหลักเกือบสองปีแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เป็นกิ่งที่ผมปักชำบ้างตอนบ้างนะครับ เรียงเรียงไว้
ค่ะ ค่ะ
รากก็รากก็เยอะแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้สวยนะคะ
อันนี้ละ
โพเจ็ดสี
อันนี้เราเอาไปตัดแต่งใบแล้วก็สร้างบอนไซได้ครับ หรือเอาจะไปเลี้ยงให้ปล่อยเป็นเป็นไม้แบบว่าไม้สวนไม้พุ่มก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เยอะเลย
อันนี้ก็
อันอันนี้
อันนี้ถ้าเกิดรุ่นนี้อยู่ที่มันอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ถ้าเกิดรุ่นใหญ่ตัวนี้รุ่นใหญ่ประมาณกระถางแปดนิ้วครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ที่ประมาณที่สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ไม้ทุกต้นเนี่ยมันเป็นไม้ที่เตรียมทำบอนไซได้
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีการตัดแต่งมีการเขาเรียกว่าเขียงเขียงคัดกิ่งอะไรไว้บ้าง คือคนไปสานต่อทำนะมันง่ายครับ
ค่ะ
แต่คนอยากไปเลี้ยงเป็นเป็นทรงพุ่มอะไรแบบเลี้ยงเป็นไม้จัดสวนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ส่วนตัวนี้เป็นไม้โครงสร้างครับ ไม้โครงสร้างที่ผมสร้างคือโพฮาวาย
ค่ะ อันนี้โพฮาวายนะคะ
อันนี้อยู่ที่ขั้นตอนการระหว่างสร้างอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจไปดูไปไปทำต่อตัวนี้ ถ้าเกิดกระถางตัวนี้ผมก็เปิดที่สภาพนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเปิดที่แปดพันบาท
แปดพันนะคะ
ครับผม
ค่ะ อ่า พิกัดร้านอยู่ที่
ตลาดดอนเกวียน
อ่า ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ
ครับ
อ่า บอนไซมีแต่ต้นสวยๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวนุชจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ
อย่างนี้ก็จะมีสนครับสนเลยแคะครับพวกนี้
นี่สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยตัวนี้ผมจะมีอยู่สองสามสามสี่กระถางครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยตัวนี้สำเร็จตัวนี้แล้วอยู่ที่พันสองร้อยบาทต่อกระถาง
ค่ะ ต้นนี้สวยมากค่ะ สวยมาก อันนี้หนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ครับอันนี้สนชิปะกุครับ
ค่ะ อันนี้ก็สวย
ตัวนี้อยู่ที่พันพันแปดครับ
อันนี้หนึ่งพันแปดร้อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นสนสนแคะเหมือนกันครับสนสนเรือแคะตัวนี้ก็ถ้าเกิดรุ่นนี้เอาไปประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อยครับ
สวยมากค่ะท่านผู้ชม
แต่เกิดตัวนี้อยู่ที่แปดร้อย
ค่ะ
ฟอร์มนี้
สวยมาก
มันอยู่ที่ฟอร์มไม้ด้วยครับ
ค่ะ ใช่
ตัวนี้เป็นไซครับ
ค่ะ
ไซไซตัวนี้อยู่ที่พันหกร้อยบาท
ค่ะ
อันนี้ไซไซ
สวยค่ะ
ที่ว่าไซเกาหลีนะ
ใช่ไซเกาหลี
ครับผม จะมาทำทำบอนไซ
ค่ะ สวยค่ะ
แล้วก็จะมีม่วงเจริญครับ
ค่ะ อันนี้ม่วงเจริญนะคะ
ตอนนี้ก็กระถางละสามพันห้าร้อยครับอันนี้เป็นทรงเหมือนกึ่งตกกระถาง
อ่า ค่ะ
ครับฟอร์มตามนี้เลยครับ
ค่ะ อันนี้สวยค่ะ อันนี้จะฟอร์มใหญ่หน่อย ว้าว สวยค่ะ สวยมาก
แล้วก็จะมีพวกกันเพมเพมหน้าครับ เพมหน้าตัวนี้ก็พวกก่อหินพวกอะไรครับ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่กระถาง ห้าร้อยบาท
อันนี้ห้าร้อย
ครับ
กระถางละห้าร้อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าสนใจกระถางไหนนะคะ แจ้งน้องได้เลยนะคะแจ้งพ่อค้าได้เลย
อันนี้จะคือจะบอกจะจะบอกประมาณคืออันนี้เป็นเพมหน้าครับมันจะมีมันจะมีหลากหลายหลากหลายราคา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพรวมดูแต่ถ้าเกิด
ค่ะ ชอบกระถางไหนก็สอบถามได้เนาะ
ถ้าถ้าชอบกระถางไหนสะดุดตัวไหนก็คือ
ค่ะ
แคปแล้วก็ทักพักมาบอกได้ครับ
ค่ะ
ไลน์ผมก็ add ไอ ดี ไลน์ผมก็ตามเบอร์โทรได้เลย
ค่ะ add ไลน์สามารถ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ
อัน อันนี้ก็เบอร์อันนี้ก็โครงสร้างอันนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
คือไม้พวกนี้จะเป็นชนิดเป็นเพมหน้าหมดเลย
ค่ะ
เพมหน้าหมดเลยตัวนี้คือราคาจะอยู่ไม่เกินหลักพันครับประมาณห้าร้อยถึง
ค่ะ ค่ะ
ถึงเจ็ดแปดร้อย
ค่ะ สวยๆค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นโมกแคะครับโมกแคะตัวนี้อยู่กระถางละสามร้อยห้าสิบ
โมแคะ สามร้อยห้าสิบค่ะ
ถ้าตัวนี้ก็เป็นไม้ทำบอนไซ
ค่ะ
ไอ้ก็เพมหน้าเช่นกัน
ค่ะ เพนหน้า
เพมหน้าตัวนี้ตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้ตัวนี้อยู่ที่พันห้าร้อยบาททรงนี้ตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้พันห้าครับ
ค่ะ สวยค่ะ สวย
ครับผม ส่วนตัวนี้เป็น บล็อกวูดครับบล็อกวูดตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
นี่ ค่ะ
อันนี้ก็ทำทำมาเรียบร้อยแล้ว
สวยมากเลย
อันนี้ผมมี มี ผมมีประมาณห้ากระถางนะครับ
มีอยู่ห้ากระถางนะคะ
ครับประมาณนี้ครับเปลือกเปลือกเปลือกมันครับ
ค่ะ ค่ะ
มันความเสน่ห์ครับมันอยู่ตรงนี้ครับบล็อกวูด
ใช่ สวยมากเลยนะคะ
แล้วก็จะมี
ดูเพลินดีไปจัดน้ำตกเนาะ จัดวางใกล้ๆพวกน้ำตก
ส่วนตัวนี้ก็เป็นเนี่ยครับโพโพฮาวาย
สวยๆ อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้สองพันห้าครับทรงนี้
สองพันห้า โพฮาวาย
ตัวนี้อยู่ที่สองพัน
ค่ะ และอันนี้
ฟอร์มนี้ ก็ปล่อยที่สองพันสองพันสามครับ
ค่ะ สองพันสาม อ่า อันนี้กำลัง
ส่วนตัวนี้ผมก็
กำลัง
อยู่ที่สองพันห้าครับ
สองพันห้า อันนี้ถ้าถ้าแตกใบออกมาน่าจะทรงพุ่มสวยนะคะ
แต่ตัวนี้ตัวนี้อันนี้ ครับ อันนี้อันนี้คือมันเราตัดแต่งได้เลยครับ ใบอะไรคือมันมันเป็นไม้ที่ตายยากอยู่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็แตกแตกใบออกมาใหม่เดี๋ยวก็สวยกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นม่วงเจริญทางนั้นเลยครับ
อ่า
ม่วงเจริญเนี่ยจะ
สวยมาก
ม่วงเจริญพวกนี้มันจะอยู่ที่ประมาณนะอยู่ที่พันสองร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
อันนี้พันสองนะคะ
ครับพันสองร้อยบาทเป็นไม้สร้างนะครับ
พันสอง สวยค่ะท่านผู้ชม
ไม่ทำโครง
อันนี้หนึ่งพันนะคะ
ครับผม
สวยมากเลย อันนี้หกร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ
ฟอร์มนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบ
อ่า เล็กลงมาก็จะราคาเบาลงมาหน่อยนะคะ
ตัวนี้ก็หกร้อยแปดสิบครับ
หกร้อยแปดสิบ เดี๋ยวต้องมาเอฟแล้วค่ะ สวยมากเลย
แล้วก็
<laughs>
แล้วก็จะมีโมกเวียดนามครับโมกอันนี้โมกเวียดนามสองกระถางนี้
ค่ะโมกเวียดนามนะคะ
ตัวนี้อยู่ที่พันสองร้อย
พันสองร้อย
ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ที่เอาไปสักเก้าร้อยบาท
อ่า อันนี้ให้เก้าร้อยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ
ครับผม
ให้ที่หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ นี้มะขามอ่า
มะขามวันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับ
มะขามหกร้อยห้าสิบ อ่า ดู ดูฟอร์มเขานะคะสวยค่ะ
มะขาม ครับ
อันนี้ก็ม่วงเจริญ
ตัวนี้ก็โซนโซนพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนวัตประมาณวัตถุดิบอะครับ
สวยๆนะคะ ค่ะ
แต่ไม่สร้างไว้บ้างก็มี แต่มันก็เป็นแบบยังไม่ได้ขึ้นกระถาง
ค่ะ
ตัวนี้แบบว่าถ้าเกิดอย่างพวกเนี้ยยกรากไว้อย่างเนี้ยก็สองร้อยบาท
อ่า อันนี้สองร้อย
อันนี้เอาไปใส่กระถางได้เลยครับ
ค่ะ
ไปเปลี่ยนใส่กระถางได้เลย
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นวัตถุดิบครับ วัตถุดิบที่ผมตอนเลยชำไว้อะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบนี้ก็ก็ได้ที่หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะคะ
ครับผม ก็มี
ค่ะ ก็พอมีจำนวนเนาะ
ก็มีก็พอมีจำนวนอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโซนนี้ โซนนี้ก็เป็นปักชำเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเพนหน้า
ค่ะ
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ เยอะเลย
แล้วก็เป็นไม้ตรงไม้ตอ ส่วนรายละเอียดพวกนี้เราทักมาถามส่วนตัวได้
ค่ะ ค่ะ อ่า เรามาดูไซส์เล็กกันบ้างค่ะ
แต่อันนี้ขึ้นกระถางไปแล้ว
ไซส์เล็ก
ตอนนี้เป็นกระถางเซรามิกครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างมะขามมันเนี้ย มาซานี่อยู่ประมาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
มาสั่งเช่นกัน มาสั่งก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
ค่ะนี่สวยมากเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้บิดไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะมี
ถาดนี้สวย
แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
ๆ สามร้อยห้าสิบ
อันนี้เป็นเพนหน้า
ค่ะ
อันนี้บวยจะมีบวยน้ำบวยน้ำอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบครับ
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
ก่อหินบวยน้ำก่อหิน
ค่ะ แบบนี้ก็สวยนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นก่อหินแบบอันนี้ราคาเดียวกันครับ แต่อยู่ในกระถางเซรามิก
ค่ะ สามร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยมากค่ะ สวยมากเลย
จะมีพอกันครับ กระถางละสามร้อยห้าสิบตัวนี้เป็นเพ
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ
ครับอันนี้มันเป็นเพมเพมหน้าครับ
ค่ะ เพนหน้านะคะ
ครับ
สามร้อยห้าสิบทั้งนั้นนะคะ ชอบกระถางไหนสามารถอ่าแคปส่งให้ได้นะคะ
และตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนวัตถุดิบครับ แต่มีการสร้างไว้บ้างแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ปล่อยที่ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เป็นไม้เหมือนตัวยกรากนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ มันเลี้ยงรากธรรมชาติ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ยกรากไว้
ค่ะ
ตัวนี้ก็ปล่อยที่ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ตรงวัตถุดิบอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันมีจำนวนอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
คุยกันดีทีได้ครับ
ค่ะ
ก็จะมาดูโซนนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกไม้จิ๋วไม้อะไรที่ผมใส่ไว้ก็อยู่ที่ประมาณ
ไม้จิ๋ว
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ถึงถึงประมาณร้อยแปดสิบเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะมีหลายหลายแบบ อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทตัวนี้เป็นโมกโมกเวียดนาม
อันนี้ร้อยยี่สิบบาท ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกเชอรี่แคะอันนี้ครับ
นี่สวยๆค่ะ
สองสองร้อยเจ็ดสิบบาท
เชอรี่แคะดอกสีสวยมากเลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็โพฮาวายยกลาดไซส์นี้ก็ขายอยู่ที่มัน สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ
นี่ฝั่งนี้สวย
ข้าวตอกพระร่วง
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่สามพันแปดร้อย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเชอรี่แคะอยู่ที่พันเก้าร้อย
นี่ต้นใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ครับ ตัวนี้พันห้าร้อยนี่เป็นแบบแอบหินนะครับเหมือนกับว่าแนบหิน
ค่ะ สวยๆเลย
แล้วก็มีแบบนี้ครับดอก
อันนี้สวยดอกมาแล้วนะคะ
ครับดอกตัวนี้ขึ้นบ่อยขึ้นขึ้นบ่อยมากตัวนี้พันสองร้อย
ดอก ดอกออกบ่อยใช่ไหมคะ
ครับผมออกบ่อยตรงนี้ออก
ออกบ่อยมาก
เชอรี่แคะนี่ออกบ่อยนะครับ ออกเกือบทั้งปีเลย
ค่ะ สวยค่ะ
มันก็จะมีพวกมะสังมะสัง
ค่ะ
ไซส์นี้อยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
อันนี้ที่มีหินนะอยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบอกวูดครับที่เคยพูดให้ฟัง อันนี้ราคาเดียวกันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้บอกวูด
ครับผม
ค่ะ
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้มันเป็นโมกโมกเวียดนาม
ลูกเหลือง ลูกเวียดนาม
โมกเวียดนามนี่หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบ
ก็จะมีม่วงเจริญครับ ม่วงเจริญทรงตกกระถาง
อ่า นี่สวยนะคะ
พันต้นละพันพันห้าร้อย
อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
แล้วก็จะมีโพครับโพพันสองร้อย
โพ
ข้างในตัวละพันห้านะครับ
ค่ะ อันนั้นพันห้าค่ะ ส่วนตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ก็จะมีโพฮาวาย
ค่ะโพฮาวาย
เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีโพเวียดนามพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ โมกเวียดนาม
ต้นหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นนั่นช้อนเงินช้อนทองนะครับ
ค่ะ ช้อนเงินช้อนทอง
ที่อันนี้ก็จะเป็นราคาพันหนึ่งถึงพันสองร้อยครับ
ค่ะ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีนะครับบวยน้ำต้นนี้
สวย
ตัวนี้พันสองร้อยบาท
อันนี้หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
ก็จะมีโพฮาวายตัวนี้ก็อยู่นี่พันห้าร้อย
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
นี่ก็จะมีช้อนเนี่ยใส่ประมาณเล็กๆครับอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ช้อน ค่ะ อันนี้เริ่มที่สี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ครับอยู่ประมาณประมาณนี้
ค่ะ
ก็จะมีเบี้ยเบี้ยเศรษฐี
ชอบกระถางไหนก็ อาจแจ้งได้
ตัวนี้เบี้ยเศรษฐีตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบ
นะครับดูดูโขด
ต้นนี้สวยมากเลย
ครับผม
ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ
แล้วมันก็จะมีพวกนี้ครับ มีอันนี้ก็เป็น
โพเจ็ดสี
เจ็ดเจ็ดสีตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ต่อ
กระถางไซส์แปดนิ้ว
ต่อต่อใหญ่ๆนะครับ
ตอใหญ่ค่ะ ตอใหญ่
เอาไปสร้างต่อได้เลย
ค่ะ
นะครับ ก็มีตัวนี้ที่รอขึ้นกระถางครับ
ค่ะ อันนี้กำลังสวยเลย
ตัวนี้จะเป็นบ๊วยน้ำ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเองพี่ถ้าเกิดว่า
สามร้อยเก้าสิบ
ถ้าเกิดจะเอาแบบสภาพนี้ก็คือสามร้อยบาท
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็สวยเลยนะคะนี่
ครับผมเอาไปเอาไปเลี้ยงแล้วก็ใส่กระถางเองได้เลย
ค่ะ
มันก็จะมีเทมหน้าข้างในก่อหินเหมือนกัน ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ พวกนี้จะอยู่ที่สามร้อยนะคะ
ครับ มีใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสี่ห้าร้อย
ค่ะใหญ่มากค่ะใหญ่มาก อ๋อ ถ้าใหญ่สี่ห้าร้อยใช่ไหมคะ
ครับผมมันก็มีตามฟอร์มไม้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อย
อันนี้ก็สามร้อยนะคะ ค่ะ
ครับมันก็
เยอะเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า ใครนะคะที่อยู่ใกล้นะคะ พิกัดสวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ สามารถเข้ามา อ่า มาช็อปมาชมได้นะคะ อ่า ที่ร้านคุณอ๊อฟนะคะ บอนไซเขื่อนเขาเนาะ
ครับก็ Facebook Facebook ผมก็ชื่อใช้ชื่อว่านพพรมูลศรีแก้ว
นครเมืองสีแก้ว
นพนพพร
อ๋อ นพพร
มูลศรีแก้ว
มูลสีแก้ว
แล้วก็เพจว่าบอนไซเขื่อนเขาครับตามชื่อชื่อร้านเลย
ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ นุกก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ
ส่วน ครับก็ add ไลน์
ลูกค้าก็สามารถโทรและแอดไลน์หาได้เลยนะคะ
add ไลน์ได้
ชอบต้นไหนกระถางไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามา อ่า สอบถามนะคะ หรือว่าจะส่งรูปให้ทางไลน์ อ่า ของพ่อค้าก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ่า คุณออฟมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ